ผมขอโทษแล้วกัน น้าเน็กเปิดใจเคลียร์ดราม่า ถือว่าคุณชนะ ขอโทษไพรวัลย์สำหรับวันที่แย่ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อไพรวัลย์หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์ประกาศลาออกกลางรายการ นินทาประเทศไทย อี พี สอง ที่จัดผ่านทางช่อง ยูทูบ น้าเน็กดำเนินรายการโดยน้าเน็ก พร้อมผู้ร่วมรายการอย่างหมึกวิโรจน์ สุดยอดดีเจยุค เจ็ดสิบ และไดไดอาน่า จงจินตนาการ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้าเน็กไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กและมีช่วงหนึ่งน้าเน็กได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเข้าใจทิดเอก ถ้าเป็นตัวเองจะไม่เลือกวิธีการแขวนคนที่เห็นต่าง เพราะตนเคารพในการอยู่ร่วมกันในรูปแบบ community ซึ่งเพจของตนมีคนติดตามถึง ห้า ล้านคน และตอนนี้เข้าใจแล้ว เมื่อตัวเองถูกแขวน ยืนยันไม่ใช่เอาใครมาสับในรายการ ทิดเอกครับ ผมถือว่าคุณชนะ คุณถูกต้อง ผมขอโทษแล้วกันถ้านั่นจะเป็นวันที่แย่และเลวร้าย โดยมีผมไปเกี่ยวข้อง ผมก็ขอโทษ แต่อะไรเกิดขึ้นแล้วดีงามเสมอ ซึ่งผมคงไม่อาจจะไปสั่งสอนคนเคยห่มผ้าเหลือง แต่ผมเคารพคุณเสมอ ถ้าพูดกันตรงๆ ผมก็มีชื่อเสียง คงไม่จำเป็นต้องไปเกาะกระแสใคร ซึ่งผมก็เริ่มชอบคุณแล้ว แต่คุณที่ผมเคยชอบก็เป็นคนละคนกับคุณในวันนี้ ซึ่งวันนี้คุณเป็นอีกแบบ แต่ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเราพูดกันไม่รู้เรื่อง เราเชื่อกันคนละแบบ ถ้าใครเห็นว่าพี่แสดงก็มีสิทธิ์คิดได้ แต่ถ้าใครเข้าใจว่าพี่กำลังจะสื่อสารอะไร ก็ขอบคุณ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย